สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley IT ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ และ ASUS ZenBook
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ OverclockZoneTV ในช่วง News Update ครับ
ครับ
วันนี้อยู่กับผม 2 คนเหมือนเดิม ผมนายไอซ์ครับ
ผมนัทมิสเตอรี่ครับผม
ครับผมพบกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์
ใช่ ใช่วันหยุดสบายสบาย
สบายอีกแล้ว
สบายอีกแล้ว
<laughs>
จะสบายอีกไหม ช่วงนี้ก็ฝนตก ผมสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นไข้รับประทาน
ได้ลุยน้ำบ้างไหม
ก็นิดหน่อยนะครับแถวบ้านผมนี่ไม่ต้องห่วง
ผมนี่ตาตุ่มบ้างแหละแข้งบ้างแหละ
อ่า ผมนี่ถึงหัวเลยนะ
อะไร
หัวเข่า
นั่นนะ
แม่
แต่เราจะถามเลยว่าหัวไหน
<laughs> เล่นไปซะอันตรายนะเล่นอย่างเงี้ย ก็วันนี้เรามีข่าวมาเยอะมาก
เยอะครับ
เยอะเยอะทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวไม่ดี
มีไม่ดีด้วยเหรอ
ไม่มี
ไม่มีแล้วพูดทำไม
<laughs> จะพูดทำไม ก็มาว่ากันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่า
ครับ
นะครับเป็นเรื่องราวของแท็บเล็ต เขาเรียกว่าเป็นแท็บเล็ตที่รันบน Jelly Bean ตัวแรก
เจลลี่บินตัวแรกนะ
อย่าง Google Nexus 7
ครับ
ที่เมื่อหลายเดือนก่อนเราได้นำเสนอไปแล้วว่า
Make yourself at home. Locks your Nexus 7 by customizing your home screen.
มีกระบวนการผลิตที่เร็วมากอะไร บ้าง ใช่ไหมฮะตอนนี้
Your home
มาแล้ว
ครับ
screen
กำลังจะ วางขาย
favorite apps and widgets.
บ้านเรา ใน
นะฮะ
Always get back to your home screens by tapping the home button at the bottom of
ประมาณ ช่วงปลายเดือนกันยา นี้
ปลายเดือนกันยา
every screen.
ก็อาทิตย์หน้าแหละ
Add apps and
ครับ
หรืออาจจะเป็นช่วงต้นเดือน
widgets to a home screen to make them easy to access. Touch the Add Apps icon
ตุลา
ช่วงเดือน ตุลา
in your favorites tray to view all your apps and
จะอยู่ในช่วงนี้แหละ
กันยาตุลาโอเค
widgets.
ใกล้ๆแล้ว
Touch and hold the app you want to add,
นะครับก็ตอนนี้
then slide slowly.
บางร้าน
Any other icons or widgets in the way move gently aside,
แถวมาบุญครองเขา เรียกร้าน หิ้วเข้ามา
อืม
making it easy to drag your apps on a home screen.
เวลาเขาหิ้วเข้ามาเขาหิ้ว ยังไงผมอยากรู้อย่างเครื่องหิ้วที่ว่าเนี่ย
Follow these same steps to
ไม่ได้หิ้วหรอก
ส่วนมากมันจะอยู่ในกระเป๋า
add widgets.
ไง
ไงก็เข็นมา
Select the your
จะหิ้วมายังไง
แต่ทำไมเรียกว่าหิ้วไม่รู้
Calendar widget for
ไม่เข้าใจ อ่ะ
อ๋อมันเป็นภาษาพูด
your upcoming events.
อ๋อเหรอ
คือหิ้วมาจากเมืองนอก
อืม
นะครับราคาก็อยู่ที่ประมาณเกือบ 20,000 เอ้ยไม่ใช่เกือบ
เกือบ
20,000 แหมแพงไป ราคาก็อยู่ที่เกือบหมื่น
10,000 บาท
ใช่หลักพันปลายๆ
ในรุ่นความจุที่
8 จิก
8 จิก
รุ่น16 จิกก็อยู่ประมาณหมื่นแหละ
อ่าฮะ
ทีนี้ทาง ASUS ประเทศไทยก็บอกว่าเตรียมจะวางขาย
ครับ
ราคาถูกกว่านี้แน่นอน
อื
เพราะว่าราคาก่อนหน้านี้ที่เราเคยบอกว่ามันอยู่ประมาณ
ม
6-7 พัน
อืม
นะครับเราก็ต้องมารอดูว่าทาง ASUS เขาจะจัดราคาให้
ในใกล้เคียงแค่ไหน
ใกล้เคียงขนาดไหน
ถ้าเป็นไปได้ 6-7 พันนี่ขอสักตัวหนึ่ง ขอ
ขอเลยใช่ไหม ก็เป็นข่าวของทาง Google Nexus 7 นะครับที่เตรียมจะวางขายในบ้านเรา
ครับ
แล้วก็ทางเราก็ คาดว่าน่าจะได้รีวิวเร็วๆนี้สำหรับเจ้าตัวนี้ นะครับใครที่เป็นสาวกแท็บเล็ตกำลังมองหาแท็บเล็ตขนาด 7 นิ้ว
ครับ
ก็น่าลองดู
แต่ของผมนี่ ประมาณ6นิ้วได้นะ
6 นิ้ว อะไรอ่ะ
นี่ไง
อ๋อ 6 นิ้ว
โอ๊ยตาย
เกือบไป นะครับ
เอา ต่อมาเป็นเรื่องของ GIGABYTE ครับ
ครับ
เปิดตัวเมนบอร์ดในซีรีส์7
ซีรีส์7 11 7 ซีรีส์
ครับผมไม่ใช่ 7 Series
ครับ
นะครับเป็นเมนบอร์ดที่มีไซส์ในขนาด Mini ITX
อ๋อขนาดเล็ก
เป็น Mini ITX Platform
ครับ
ครับผมแจ่มมากที่ว่า มันมีขนาดเพียงแค่ 17 คูณ 17 เซนติเมตร
ครับ
ออปชันที่ใส่มาคือ Dual HDMI มี Wireless Display 2.0 ด้วย
โหย
ส่งสัญญาณภาพและเสียงแบบไร้สาย ไม่ได้แค่ใกล้ๆนะคุณอยู่ห้องข้างคุณก็ได้เห็นภาพนะ
ได้ด้วย
ใช่มี Dual Gigabit LAN ด้วย คือเป็นเมนบอร์ดที่แบบมาพร้อมการรองรับความบันเทิงแล้วการเล่นเกม
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ที่แบบ สุดๆอ่ะ แต่เรื่องราคาเนี่ยไม่ทราบ แต่ผมดูแล้วน่าสนใจเพราะว่าออปชันของความบันเทิงหรือว่า entertainment เนี่ยครบถ้วน
ครบ ใช่
และเมนบอร์ดตัวเล็กแล้วน่าจะเอามาประกอบแบบเป็นเครื่อง HTPC เล็กๆได้อะ สบายๆใช่ครับ
HTPC ใช่ไหมฮะ ใช่เป็นขนาด Mini ITX
Mini ITX
จากทาง GIGABYTE
Gigabyte นั่นเอง
นะครับก็ถือว่าน่าสนใจอีกตัวหนึ่ง
Yes sir
นะครับมาที่อีกข่าวหนึ่งกันบ้าง
ครับ
นะครับเป็นข่าวจากทาง Samsung
ครับ
เขาส่งมาจากเกาหลีเลย
เกาหลีเล่นเหรอ
ใช่ครับเกาหลีเลย
สระไฮ
สลังเฮโย เอ๊ะ จะน่ารักไปไหนโอ้ยรับไม่ได้ทำไปได้ไงเนี่ย
โอ๊ยตาย ตัดได้ป่ะ
ตายแล้วนะครับเป็นข่าวจากทางซัมซุงตอนนี้ซัมซุงกำลัง ซุ่มพัฒนาเซ็นเซอร์ของกล้อง ทั้งมือถือและก็แท็บเล็ต
ครับ
เซ็นเซอร์กล้องประมาณ 13 ล้านพิกเซล
So the last feature I want to show you here is called Best
ใส่ในมือถือและ แท็บเล็ต
เป็นมือถือ
Faces.
และแท็บเล็ตของทาง
So I've taken a photo of 5 of my friends, and as you can
ซัมซุง นะครับ
คุณจะนำหน้าไปไหนเนี่ย
see, I get a burst of 5 of each of them.
ชาวบ้านเขายัง
ก็
8 ล้าน
So I can go in and
10 ล้านกันอยู่เลยนะมือถือ
เขาก็
select the best shot of each person.
แท็บเล็ตอ่ะ
ต้องไปข้างหน้าแล้ว ล่ะ
And this is
ใช่
อืม
specifically great
ไหมฮะ
ก็เพื่อน จี้ตูดมานะ
because I have my friend Gabriel in here,
เพื่อนจี้ ตูดมาสักขนาด นั้น
ก็ต้องรีบหนี
who's known for always ruining my photos.
ใช่ก็เหมือนกับเป็นกล้อง
So looking here, he's got kind of a Frankenstein face in this shot.
ดิจิตอลบนแท็บเล็ตหรือ มือถือขนาดนั้นเลยก็ว่าได้นะในอนาคต
มันจะเป็น
And luckily, Best Faces has
เนี่ย
SLR แล้วอะ
captured a good one.
ใช่ ซึ่งเขาบอกว่าถ้า
Best Faces in the Galaxy Note 2
มีความละเอียด
have helped away.
กล้องอยู่ที่ประมาณ
It kind of takes the form of a
13 ล้านพิกเซลเนี่ย
ครับ
paper sketch.
ก็จะมีขนาดภาพสูงสุดได้ที่
And I have a number of different
ประมาณ 4,208 คูณ 3,120 พิกเซล
preset options here I could go through. Some nice little templates. But actually, I want to open it up with the first one.
เยอะนะเยอะนะ
เยอะ เกิน
And from here, I can use the S Pen
นอกนี้รวม ถึงฟังก์ชันอื่นๆอีก
to actually color
มากมาย
อือฮึ
in
นะครับก็ ถือว่าเป็นการพัฒนา
and bring to life the photograph. So I'm going to color in some of my friends.
อย่าง ต่อเนื่องของทางซัมซุง
ครับ
นะครับเรื่องกล้องเขา
And just like that,
ก็ไม่ยอมใครละ
แจม
determine.
ใช่ไหม
ใช่
อ่ะอีกข่าวนึง
เมื่อกี้ซัมซุงก็ไม่ยอมอันนี้เป็นเรื่องของ AMD AMD เนี่ยหลังจากที่เปิดการ์ดจอในรุ่น 7,000 ซีรีส์ไปได้ไม่นานนะแล้วไม่กี่เดือนเอง ตอนนี้ครับมีข่าวหลุดออกมาแล้ว
ครับ
จากแหล่งข่าวที่มาเดิมที่เคยมีข่าวหลุด 7,000 ซีรีส์ไป ที่เดิมนี่แหละบอกว่าการ์ดในซีรีส์ 8,000 มาอีกแล้ว
กำลังมาแล้ว
มาอีกแล้ว
จากแหล่งข่าวที่ครั้งก่อนเคยพูดถึง 7,000 ซีรีส์อ๋อครั้งนี้มาอีกแล้ว
ใช่ ครั้งนี้เอา 8,000 มา ว่า 8,000 หลุดมาแล้ว
หลุดมาแล้ว
การ์ดในรุ่นครับ HD 8870
ครับ
แล้วก็ HD 8850 สองตัวนี้เนี่ยตัวเล็กกับตัวใหญ่เนี่ยเอามาตี
ครับ
680 กลับมาตี 660
อีกฝั่งหนึ่ง
เขาว่าตีได้อะ
ตีได้นะ
แต่จะจริงเท็จแค่ไหนไม่รู้
อันนี้ก็เป็นข่าวหลุดจาก
นะ
แหล่งข่าวที่เคยเป็นจริงมา
ใช่เหมือนนอสตราดามุสทำนาย แต่คิดว่าน่าจะเป็นจริง
นะครับ น่าจะเป็นจริงผมก็คิดว่าอย่างนั้น
เดี๋ยวฝากไว้หน่อยฝากไว้ในเรื่องของ code name ที่จะใช้กับตัวซีรีส์ 8,000 เนี่ย
ครับ
มี code name ว่าโอแลนด์ เป็นชื่อเกาะเกาะหนึ่งในสวีเดน นะ
เคยไป
ไม่เคย
ฟังเขาเล่ามา
ฟังเขามาเขาบอกมา
อ๋อถ้ายังไม่เคยไปผมแนะนำนะครับแนะนำให้
ให้
มาอีกข่าวหนึ่งไงแนะนำเข้าข่าวนี้เลยเป็น
ว่ามา
Google Street View
ครับ
ซึ่งครั้งก่อนเราเคยได้นำเสนอว่า Google Street View เนี่ยสามารถ ไปจุดไหนก็ได้ในโลก ที่ครั้งก่อนเรานำเสนอว่าเขามาถ่าย Street View ในบ้านเราเพราะว่าเวลาเราเข้า
ครับ
Google Map เนี่ยเราสามารถลากตัวคนที่เป็น Google Street View เนี่ย ไปอยู่ในจุดต่างๆเราก็จะเห็นภาพ
มุมกว้าง
เขาเรียกเลยนะรอบเลย360องศาใช่ไหม
รอบตัว สาว
160องศาเราเห็นหมดเลยนะครับคุณก็ไปเกาะโอแลนด์ได้
ได้
ทีนี้ Google Street View อันนี้มาใหม่ล่าสุดจากที่เห็นข้างนอกเป็นบนถนนเราจะไปไหนก็จะไปตามท้องถนน
ครับ
ทีนี้ Google เขาออกใหม่ละเป็น Google Street View ที่สามารถมองเห็นภายในตึก
เฮ้ย
เหมือนอย่างบ้านเรามีตึกอะไรสำคัญตึกใบหยกห้างสรรพสินค้าดังๆตึกสูงๆตึกใหญ่ๆ
เห็นเลยเหรอ
เห็นแล้วเขาได้เข้าไปถ่ายในตึกแล้ว
เฮ้ยไม่ดี อันตราย
อันตรายใช่ไหม
ไม่ดีเลย
ก็เรามองในผมว่าอาจจะเป็นพวกห้างสรรพสินค้าดังๆก่อนแหละแล้วก็ตึกสำนักงานใหญ่ๆ
ไม่ดี
ไม่ดีเลยใช่ไหม
ตึกก็ตึกทำงานอะไรก็ว่าไปดิ
ไปเจาะกันใช่ไหม
เข้าห้างทำไมอะ ตาย
เขาก็ถ่ายไว้เผื่อว่าคุณไอซ์ไปนัดใครไว้
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
ทำไมต้องเป็นผมอะ
เผื่อไว้ว่านัดคุยลูกค้า
นู่นนู่น
คุณคุยธุรกิจไง นัดกันร้านตะบักแฟนยายปิ๋ว
อ๋อ หลานยายปอม แต่คุณพูดไปเท่านั้นนะผมไม่เคยทำหรอกเรื่องแบบนี้
นี่ไงเท่เลยนะ
หนักแน่น
<laughs> ผมก็ว่าไปเผื่อเราจะไปไหน ใช่ไหม
เนี่ยไม่ใช่
ก็สามารถเข้าไปดู Google Street View ได้
โอเค
ทีนี้ตึกบางตึกมันยังไม่รองรับหรือเขายังไม่ได้ถ่ายแล้วก็ภาพถ่ายอาจจะยังไม่ชัดหรือไม่ครบถ้วน
อืม
ตึกที่เขาถ่ายและครบถ้วนเนี่ยเราจะเห็นได้มันจะเป็นจุดส้มๆในแผนที่ นะครับ
คือในแผนที่จะมีจุดส้มๆบอกไว้
ว่าตึกนี้ถ่ายมาแล้ว
อ๋อดีแล้ว
มีภาพแล้ว นะครับเหมือนกับถนนที่เขาถ่ายมาแล้วก็จะเป็นเส้นสีเขียวหรือเส้นสีฟ้า
อ๋อ
เราก็สามารถลากเจ้าตัวนั้นเข้าไปแล้วก็เข้าไปดูได้
ไปอยู่ในนั้นได้ก็คือเป็นการ mark ไว้
ใช่นะครับก็ผมว่าคอนโดเขาไม่น่าจะถ่าย
อย่าเลย มันก็เกินปะ
<laughs> เผื่อไปเจอใครอันตราย
ใครอะ
ผมก็ว่าไปอย่างนั้นแหละ นะ
ตลอดตลอด เปลี่ยนข่าวดีกว่า
เป็นข่าว
เป็นเรื่องของชิปหนึ่งครับ
ครับ
ในการทำหรือว่าการผลิตแรมเม็ดแรมเนี่ย
ครับ
จาก J Micron ครับ
เจไมครอน
เขาได้ทำการเปิดตัวแรม DDR3L RS
DDR3LRS
ใช่ครับมีเทคโนโลยีในการผลิตที่เล็กลงอยู่ที่ 30 นาโนเมตรเท่านั้นเอง
ครับเล็กลงกว่าเดิม
นะครับทำให้มีผลในเรื่องการใช้งานที่ ประหยัดพลังงานมากขึ้น
ครับ
เขาบอกว่าในช่วง idle เนี่ย จะทำให้การกินไฟหรือว่าการใช้พลังงานเนี่ยต่ำกว่า 10 วัตต์
อืม อืม
ในขณะที่มันใช้งานกับพวก Ultrabook
อืม
หรือว่า Ultra Thin ทั้งหลายแหละ
พวกนี้มันประหยัดพลังงานอยู่แล้ว
ใช่
ครับ
ต้องการความเล็กแล้วก็บางแล้วก็ประหยัดพลังงาน
อืม
เหมาะกับ Ultrabook หรือว่า Ultra Thin
ครับ
นะครับ
ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ จากไมครอน
สิ้นปีนี้แล้ว
ครับ
ได้ใช้กันแน่นอนครับ
ไมคอนนี่เป็นนักกีฬาฟุตบอลมั้งครับ
ไม่ใช่อันนั้นไมคอน
อันนั้นไมคอน
เชลซีใช่ไหม
บราซิล
ที่อยู่เล่นเซนเตอร์หรือแบ็คขวานะ
แบ็คขวาแบ็คขวา
ที่วิ่งกระจาย
อ่า
ที่หลังๆมาห่วย
น่าหลังๆมาเริ่มเป็นบ่
ๆทำไมอ่ะ
อน้ำมันไงใครๆก็เจาะทางนั้น
อ๋อ
เอ๊ะ อะไร ก็จากข่าวของ ไมคอนนะครับนักกีฬาฟุตบอล
ครับผมไม่ใช่
ไม่ใช่ยังอยากจะเข้ามาอีก เป็นข่าวจากทาง ASUS
อืม
นะครับเมื่อก่อนหน้านี้เราได้เคยได้นำเสนอ PadFone
อืม
PadFone ก็คือโทรศัพท์ที่สามารถเสียบเข้ากับแท็บเล็ต
อือฮึ
กลายเป็นแท็บเล็ต เอ๊ะ
อะไร
PadFone เสียบกับโทรศัพท์กลายเป็นแท็บเล็ตไม่ใช่สิ
PadFone เสียบกับแป้นคีย์เขาอะใช่ไหม
มันจะมี
หรือว่าเป็นแท็บเล็ตเลย
เป็นเขาเรียก station
station สถานีรถไฟฟ้าเหรอ
เอ๊ะ ก็คือเป็นโทรศัพท์
อ่ะ
กับตัวไอ station นั่นแหละเสียบเข้าด้วยกัน
อืม ปั๊บ
กลายเป็นแท็บเล็ต
อืม
ถ้าเราจะไม่ใช้แท็บเล็ตดึงออกมากลายเป็นโทรศัพท์ เอ๊ะงงเอง
แล้ว PadFone เนี่ยมันเป็นโทรศัพท์
เป็นโทรศัพท์
แล้วเป็นแท็บเล็ตด้วยป่ะ
ใช่
แล้วเสียบกับแท็บเล็ตได้เสียบกับ station แท็บเล็ตที่เป็นแท็บเล็ตอยู่แล้วก็จะกลายเป็นแท็บเล็ต
ก็กลาย แท็บเล็ต เอาซะงงอ่ะเอาเป็นว่า PadFone
โอเค
เราจะขยี้ให้งงทำไม ตอนนี้มีข่าวมาว่า
พูดเองก็งงเอง
ASUS กำลังจะเปิดตัว PadFone 2 หลังจากที่มีตัวแรกไปแล้ว
ครับ ไม่นานนี้
นะครับ เตรียมส่งหมายเชิญไปให้กับสื่อยักษ์ใหญ่ต่างๆนะครับ
อือฮึ
เชิญไปงานเปิดตัว PadFone 2 นะครับ
ครับ
ที่จะเกิดขึ้นที่กรุงไทเป
อืม
ประเทศเวียดนาม
ไม่ใช่
ประเทศไต้หวันครับ
ครับ
แล้วก็ที่กรุงมิลานประเทศอิตาลี
ครับ
ครับ ก็ ก่อนหน้านี้มีคะแนน test หลุดออกมาแล้วว่า PadFone เนี่ย PadFone 2 เนี่ยน่าจะใช้ในส่วนของ
ครับ
CPU ที่เป็น Snapdragon S4 Quad Core
Snapdragon S4 Quad
แรงกว่าเดิมแรงกว่าเดิม
แรงกว่าเดิมใช่
ใช่นะครับ ซึ่งงานจะมีขึ้นในวันที่ 16 ตุลานี้
ครับผม
นะครับ ก็ เราคาดว่าน่าจะมีข่าวมาให้ดูกัน
อือฮึ
นะครับ เพราะว่าทาง ASUS ก็ได้เชิญเราไปเหมือนกันนะฮะ
เชิญเราไปนะครับ
เพราะว่านี่ผมก็เน้นเลยนะ ได้เชิญสื่อใหญ่ ๆ นะครับ เน้นทีหนึ่งขีดเส้นใต้เชิญ
สื่อใหญ่ๆ
ครับ เน้นคำว่าใหญ่ ๆ
ใหญ่ๆ
นะครับ นะ
นะครับ
ก็ติดตามข่าวกันได้ อะไรใหญ่ เอ๊
ที่เงียบเนี่ย
วันนี้มาแปลกๆ
ที่เงียบนี่คิดอยู่ไง วันนี้ดูพังๆนะ
บัง หลุด
ไปต่อดีกว่า
อ่ะมาอีกข่าวหนึ่ง
หลังจากที่ Apple ได้ทำการปล่อย OS ตัวใหม่ให้กับพวก สมาร์ทโฟนแท็บเล็ต
แอป iPhone
iPhone iPad iPod ใน
iPad iPod Touch
iOS 6.0 หลังจากนั้นไม่นานครับแค่ไม่กี่นาทีหรือว่าไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย
ครับ ครับ
เขาปล่อยตัว OS
The world's most advanced desktop
X 10.8.2
ตามมาทันทีเลย
operating system gets even better
ตามมาทันที
ไม่ยอม
and makes the Mac,
ให้อัปเดตได้ใช้กัน
iPad, and
ครับ
นะครับ ทั้งนี้เนี่ยเขาได้
iPhone work even better together.
เพิ่ม Facebook Integrate เข้ามาด้วย
There are over 200 new features.
คือมี Facebook เข้ามาในตัวเลย แล้วก็ option อีกต่า
Here are just a few of them.
งๆมากมาย นะ Support Game Center ด้วย
ครับ
เยอะแยะ
ผมว่าเขาอัดอั้นมานานนะ ปล่อยก็คือปล่อยทีเดียว
ใช่
ใครที่เป็นสาวก Apple กิน
iCloud
Apple อยู่ทุกวันเนี่ย
stores your music, photos,
อืม
อัปเดต กันแทบไม่ทัน
documents, and more, and
ครับผม
ไล่ตั้งแต่นู่น
wirelessly pushes them to all your devices.
เลยอะ iPod อ่ะอัปเดตเสร็จมา
And with Mountain Lion,
iPhone อีกเอามา
iPhone ไป
iCloud is built right in.
iPad อีกเอามา
iPad อีก
คือ
ไป
Setting up a new Mac,
เครื่องอีก
MacBook อีกไป
it's as simple as logging in with your Apple ID.
เออโอ้ย
MacBook อีกโอ้ตาย
Settings and content for all of these applications are automatically set up
เยอะ นะครับ อันนี้ก็เป็น ข่าวของ สาวก Apple
ครับ
and ready to go.
นะครับไปดาวน์โหลดกันได้
And
นะครับ ไม่ข่าวหนึ่ง เป็นข่าวเกี่ยวกับเมนบอร์ด ASRock Z77 OC Formula
อือฮึ
ที่ทางนิกฉี
นิกฉีนี่คือ
เป็นนัก overclock ชื่อดังของไต้หวันนะครับเขาเป็นคนออกแบบเมนบอร์ดตัวนี้
ครับ แฟนเขาสวยไหม
แฟนเขาสวยสวย
เป็นไง
ตอนนี้ก็เริ่
สันคลอน
มสั่นคลอนกับแฟนเขา
ได้ข่าวว่า โปรดิวเซอร์เราก็
ก็มองอยู่เหมือนกันนะครับ
จับจองอยู่
จับจองอยู่
จองใครอะ
จองนิกฉีนะฮะ ไม่ใช่นะครับทีนี้ตัวนี้ฉีเนี่ย
โอ้ย
เขาได้ทำลายสถิติทุบสถิติ
อีกแล้วเหรอ
ใช่กับเมนบอร์ดของเขาเองที่เขาออกแบบมากับมือนะครับกับ CPU 3770K
3770K อีกแล้ว
ใช่นะครับ
นะ
ก็ค่อนข้างที่จะแรง
เขาใช้อะไรอ่ะเห็นว่าไม่ได้ใช้ LN2 แล้วนี่
เขาใช้เป็นฮีเลียม
รอบนี้ อ่าฮะเป็นฮีเลียมเหลว
เหลว
โอ้ย
ที่มีจุด ก็เรียกอะไรนะจุดเยือกเย็น
จุดเยือกแข็ง
จุดเยือกแข็งที่ต่ำกว่า
นะ
เย็นกว่า
คือเย็นพูดง่ายเย็นกว่า LN2
ก็ดึกอาจจะเย็นกว่า เอ๊ะวันนี้เล่นอะไรก็ก่อย ช่างมัน เย็นกว่า LN2 ก็แล้วกัน
ครับ
เขาถึงล่างได้ไปไกลขนาดนี้
ความเร็วได้อยู่ที่เท่าไหร่นะ
7.136 กิกะเฮิรตซ์
โอ้โห7 กิกกว่าแล้วอ่ะ
7 กิกกว่า
ใช้เป็นบอร์ดยี่ห้ออะไรนะ
ASRock OC Formula Z อะไร
เหรอ
Z77 OC Formula
อืม อยู่แถวไหนนะแถวไหนนะ
เอ๊ะ
ไปไหนแล้ววะ
แถวนี้
โอ้
นะครับ
เนี่ย
ก็เป็นเมนบอร์ดที่ทางนี้เขาออกแบบเอง
ครับผม
ทีนี้ผมมีข่าวดี
อืม
เมนบอร์ดตัวนี้ใครอยากได้ ASRock มีแจกฟรี
ครับ ที่ไหนอ่ะ
ลองเข้าไปดูกติกาได้ที่ Facebook
ปนตาย ครับ
Facebook/ASRock Thailand นะครับเขามีกิจกรรมแจกเมนบอร์ดตัวนี้แหละ
กิจกรรมจะเป็นยังไงเข้าไปดูที่ Facebook/ASRockThailand
ใช่ครับก็ยังมีเวลา
อืม
วันสุดท้ายวันที่26 เดือน
ครับ
9 2012
มีเวลาอีกนี่23ใช่ไหม
ฮะ
24 25 26ได้ 3-4 วัน
ครับ
ก็ลองกันดู
ก็ลองดูนะฮะก็
ครับ
นะบอร์ดฟรี
อือฮึ
ตัวนี้แพงด้วย
ตัวท็อปของ
บอก
ASRock ตอนนี้เลย
บอกไว้ก่อน ใครจะไปทำลายสถิติโลกก็ไปร่วมกิจกรรมนี้ได้นะครับโอเคโอ้ย
ครับ
อ่ะข่าวสุดท้ายแล้ว ก็ เละไปเยอะแล้วเอาข่าวสุดท้ายอันเนียนๆเลยเอาเนียนๆนะครับเป็นข่าวจากทาง Intel
ว่า
ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าในปีหน้าเนี่ย Intel เขาจะออกชิปตัวใหม่ที่มี codename ว่า Haswell
Haswell
ซึ่งจะมีฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับที่เขาบอกว่า สามารถ ทำให้การ overclock ของคุณเนี่ยง่ายขึ้นกว่าเดิม
ง่ายขึ้นแล้วก็ดีขึ้นด้วย
ใช่นะครับ
คือ
ก็
เรื่องราวเป็นอย่างนี้
ฮะ
Haswell เนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่
ครับ
Haswell ดิ Intel เขาบอกว่า
Intel
Haswell เนี่ย
ครับ
จะทำให้การ Overclock เนี่ยในการปรับค่าตั้งค่าต่างๆเนี่ยอิสระมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไฟเลี้ยง
ใช่ อ่า
ค่า DMI clock B clock นะครับบัสต่างๆเนี่ยสามารถเล่นได้เยอะขึ้น
อ่าอ่า ใช่
ง่ายมากขึ้นเขาบอกว่าค่า
ใช่
B clock เนี่ยจะใส่ค่ามาหลายๆค่า
ครับ
คือให้เราเลือกสรรกัน นะ
ก็เนี่ยก็คือว่าง่ายขึ้น
ง่ายขึ้น
ผมเชื่อว่าน่าจะมีสถิติโลกเกิดขึ้นเรื่อย
ซึ่ง Sandy Bridge และ Ivy Bridge เนี่ยก็ง่ายอยู่แล้ว แล้วก็ Overclock ได้ดีอยู่แล้ว แต่เขาบอกว่า Haswell เนี่ยจะทำได้ดีกว่าตัวนี้ เขาโวมาไว้อย่างนั้น
เขาโวมานะครับก็ต้องรอดูกันว่าจะทำได้ดีจริงหรือเปล่านะครับก็ข่าวสุดท้าย
ใช่ ครับ
เป็นข่าวเกี่ยวกับ วงการอินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ต
บ้านเรา
บรอดแบนด์บ้านเรา
ใช่ก็ตอนนี้มีค่ายหนึ่งอย่างที่บอดแบนเขาปรับจาก7
อือฮึ
เมตร7 เมตร
ไม่ใช่บ๊วย
อ๋อไม่ใช่บวย7 เมกเป็น10 เมก
ครับ
นะครับก็ลองไปเช็คกันดูใครที่ใช้ทีบอดแบน
3BB นั่นแหละ
3BB นะครับ BB 3 เครื่อง
ไม่ใช่
อ๋อ 3BB ที่บอดแบน
T3BB
นะครับเขาปรับเมกแล้วบ้านใคร
ปรับเมก
ปรับเม็ดอีกแล้ว
ปรับความเร็ว
ปรับความเร็วนะครับ
จาก 7เมกเป็น10เมก
ใช่ดาวน์โหลดนะ
อ่ะ
ก็ไปลองดู
ใช่
ใครอัปโหลด10 เมกนี่ก็เทพแล้วฮะ
มหากาพย์อะ
ก็ นะหมดเพียงเท่านี้ข่าวเยอะมากวันนี้
อะไรเยอะข่าวหรือเรา
เรานี่แหละอะไรก็ไม่รู้ ก่อนจากกัน
ครับ
วันนี้เรามีของมาแจกแล้วครับ นี่สำคัญเลยครับของมาแจก
ไม่ใช่
อันนี้ยาดมใกล้จะเป็นลมแล้ว ไม่เกี่ยวนะยาดมไม่เกี่ยวนี่ครับ มาจาก S c e n t Resource Company
ขอบคุณมากครับ
นะครับเขาเอามาแจก
อือฮึ
นี่เป็น SSD Vertex 4 นะครับขนาด 64 จิกจากทาง OCZ
เจ๋งนะ
สำหรับกติกาเนี่ย ติดตามได้ใน OverclockZoneTV ที่นี่
แล้วก็
แล้วก็ www.overclockzone.com แล้วก็แฟนเพจของเรา
นะฮะ
นะครับสำหรับกติกาเนี่ยติดตามกันดีๆ
ครับ
นะครับแต่เรายังไม่แจกวันนี้ เราเอามาให้ดูก่อน ว่าคำถามเกิดจากเจ้าตัวนี้แน่นอน
คนที่ได้ไปจะต้องเป็นคนที่เหมาะสมกับตัวนี้นะ
ใช่นะ ก็เอามาแจกกันนะครับ
คำถามไม่ใช่เรื่องง่ายๆแน่นอน
ก็ขอขอบคุณทาง SNT ด้วยนะครับตรงนี้
ขอบคุณมากครับ
ก็สุดท้ายนี้
ครับ
วันนี้ก็ ผมขอทิชชู่หน่อยครับ มาทิชชู่มาแล้วมาหน่อย
เอามาทำไมครับ
เอามาเช็ดหน่อย
ทำไมครับ
เลอะเทอะ
ขอด้วยทั้งนั้นอ่ะ
ไม่รู้อะไรวันเนี้ย เยอะไปหมดเราสองคน
โอ้ชิชูไม่พออ่ะ
ต้อง
ต้องไปโดดน้ำแล้วอ่ะ
โดดน้ำใช่ไหมฝนตกอยู่ด้วยตอนเนี้ยผมว่าลาไปก่อนดีกว่าน้ำมาแล้วนะครับไปแล้ว เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาใหม่ เอาใหม่เนี่ย ต้องนี่คุณยังไม่ได้อ่านเนี่ยผมยังไม่อ่าน ข่าววันนี้เลยไอเราก็เห็นโยนกันไป โยนกันไปโยนกันมาอยู่ใครอ่ะคุณนั่นแหละ